สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย ยู ซี ไอ Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยในรายการจุดประกายผู้หญิง กับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะ
และวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนช่องแบบง่ายๆของกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลกันค่ะพี่หนูนา
ดีเลยค่ะคุณกุ้ง แล้ววิธีการเปลี่ยนช่องทีวีดิจิตอลเนี่ยยุ่งยากไหมคะคุณกุ้ง
ไม่ยากเลยค่ะพี่หนูนา ง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดปุ่มโอเคที่รีโมทคอนโทรลค่ะ เพื่อเลือกช่องรายการทั้งหมดนะคะ และอีกวิธีนะคะ ก็แค่กดปุ่มลูกศรขึ้นและลง ก็สามารถเปลี่ยนช่องได้แล้วค่ะ หรือที่สำคัญนะคะพี่หนูนา ถ้าเราจำเลขช่องได้ ก็สามารถเปลี่ยนช่องได้เลยค่ะ
ก็ไม่ยากจริงๆนะคะคุณกุ้ง แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะ พี่หนูนาก็จะมีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมและก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ราฟรองเซ่ เอ็กซ์ตร้าพาเซนตราเซรั่ม นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by ราฟรองเซ่
เอ่อนิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด
จุดประกายผู้หญิง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจุดประกายผู้หญิงค่ะ และวันนี้พี่หนูนาก็จะนำข้อมูลเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
แน่นอนค่ะคุณกุ้งสำหรับช่วงนี้นะคะเรามาดูว่าเรารับประทานอะไรให้สุขภาพผิวเราดี หรือเรารับประทานอะไรผิวเราโดนทำลาย อาหารที่มีน้ำตาลเยอะ
อืม
เยอะไหมคะ
ค่ะ ชอบค่ะ
ได้ข่าวว่าที่บ้านก็ชอบทานน้ำตาลเล่นด้วย
ใช่ สายใหม่นะคะ <laughs> มีเครื่องปั่นเองด้วย <laughs>
<laughs> อาใช่ นี่แหละค่ะคืออาหารอะไรหรือของหวานอะไรก็ตามที่มีน้ำตาลเยอะมันจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานั่นคือเกิดความเหี่ยวย่นเกิดความหย่อนยานเกิดความหมองคล้ำแก่เร็ว เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องหลีกเลี่ยงใช่เราต้องเลือกในการรับประทานอาหารนะคะบางคนบอกว่าชีวิตประจำวันบางคนเนี่ยบางทีมันเลือกไม่ได้
ไม่อยากแก่เร็วนะคะ <laughs> ค่ะ
มันจำเป็นต้องทานแบบนี้
ค่ะ
เราก็เข้าใจแต่คุณก็ต้องเลือกนิดนึงเพื่อสุขภาพที่มันแข็งแรงแล้วก็สวยด้วย
เออพี่หนูนะคะ แล้วอย่างในปัจจุบันเนี่ยตามท้องตลาดที่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีพวกคอลลาเจนกลูต้าเนี่ยจะสามารถเอามาช่วยกับเรื่องของร่างกายที่ขาดตรงนี้ไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณกุ้งเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือเป็นตัวช่วยทางหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกพี่อยู่นาก็ให้ความเชื่อตรงนี้เพราะมองว่าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนที่ทำให้เราเกิดการเต่งตึงขึ้นหรือในรูปแบบของกลูต้านะคะที่จะทำให้ปรับสภาพผิวกับเราได้เนี่ยถ้าทานเป็นประจำได้ก็ถือเป็นเรื่องดีแต่ที่สำคัญคุณกุ้งจะต้องดูที่หลังกล่องว่าเขาผ่านออยเรียบร้อยไหมรับรองความมาตรฐานปลอดภัยหรือเปล่าอันนี้สำคัญมากๆค่ะ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่ค่ะ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือติดตามได้นะคะใน Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งสองคนนะคะจากร้าน My Mom Made ค่ะ
ยู ซี ไอ Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
นิตยสารโคร
Smart Bomb ผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ